หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ Meta แพลตฟอร์มรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยรายได้ สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน และมีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านดอลลาร์ ส่วนรายได้หลักมาจากโฆษณาที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านดอลลาร์ ธุรกิจเมตาเวิร์สมีรายได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ยังขาดทุน สี่พันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ จำนวนผู้ใช้งานรวมเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามจุดสองเก้า พันล้านคน มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ซี อี โอ ระบุว่า เอ ไอ ช่วยเสริมทุกผลิตภัณฑ์โดย Meta เอ ไอ Llama และแว่นตา เอ ไอ ได้รับการตอบรับดีเช่น WhatsApp มีการโทร สองพัน ล้านครั้งต่อวัน และ Threads มีผู้ใช้งาน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคนต่อเดือน ซักเคอร์เบิร์กยังเผยแผนลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ เพื่อรองรับการเติบโต และคาดหวังผลตอบแทนที่แข็งแกร่งในอนาคต ฟังวิเคราะห์ฉบับเต็มได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ กดติดตามช่องไอเดียลงทุนไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวหุ้นใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ หนึ่ง พฤศจิกายน